ครับ สวัสดีครับเอ้า วันนี้เรามาดูเหลานะครับ ดูเหลาทำตู้ อันนี้ก็กำลังประกอบสิบายกินข้าวยังนี่
ยังครับ
ยังไม่เที่ยงบ่
ไม่รู้ครับ
เออ ยังไม่เที่ยงดอก
อีนาฬิกาก็มีก็ดูแบบนึงสิบสองเก้านาทีแล้ว
เออ นั่นแหละ เชื่อมกันปะหิวตอนไหนค่อยไปกิน ทำงานอยู่ใกล้บ้าน
นิ้วตอนนี้เหรอ
ฮะ
นิ้วตอนนี้เหรอ
เย้หิวอะไรอ่ะ พอพูดปั๊บก็หิวปั๊บเลยเนาะ <laughs> นี่ครับ เอโรบาอ้อยครับผม โรบาที่ต่อท้ายเจ้าสองสี่ศูนย์ครับ ก็ เจตินเขาบอกว่า ไม่วิ่งแล้ว เขาว่างั้นนะ ไม่วิ่งอ้อยแล้ว ก็เลยเอามาดัดแปลงเป็นตู้เก็บของครับ เก็บ อุปกรณ์ เก็บพวกอะไหล่รถ อันไหนที่พอใช้ได้เราก็ยกเก็บในนี้ครับ แต่ช่างเหลาครับ ช่างเหลา ไปส่งแมคโคร เมื่อวานก็ไปส่งแมคโครอาจารย์ชู อาจารย์ชูเป็นไงบ้าง เหลา
ครับ
หน้าตาอาจารย์ชูเป็นไงบ้าง
ก็เหมือนเดิม
ยิ้ม ยิ้มแย้มแจ่มใสไหม
ครับ
ฮะ ยิ้มแย้มแจ่มใสไหม ได้ขับรถใหม่อะไร
หลังจากขับรถเก่ามานาน
เออกับรถเก่ามานานได้ได้ได้ขับรถใหม่ โอ้อาจารย์ชูรีวิวคนดูดีจน
ไหน
โอ้ยอดวิวเป็นหมื่นกว่าเกือบสองหมื่นเนี่ย
คืออะไร
ฮะ คือเนาะ อาจารย์ชูรีวิวอะรีวิวรีวิวรถใหม่ระบบดีครับเอาก็รถใหม่เนาะมันก็นิ่มมันก็ระบบมันก็ดีไปหมดเลย อืม
ต้องทาใช้นี่แหละ
ทาใส่
มั่วๆเลยสี่สิบห้าเขาเนี่ย
<laughs> นี่ครับ ก็ อันนี้เราตัดทำประตูครับ ก็ผสมเหล็ก เหล็ก ผสมไป เอาคัดติดเครื่องรถไหนเนี่ยหกล้อป่ะ
ครับ รถของเซลวุฒครับ
ฮะ
รถของเซลวุฒครับ
เขาติดทำไมคนขับหรือว่าไม่ใช่ช่างป่ะ
ช่าง
ช่างแล้วติดเครื่องทำไมอ่ะ
แรกเขาจะเอาไปใส่ไอ้
อ๋อจะไปไปไอ สร้างบ้านให้ยายป่ะ
ครับเขาจะเอาไปใส่ปั๊มน้ำแต่เมื่อวานแล้ว
อ๋อ
ชาร์จเหยียบไม่ได้ไม่ทำงาน
ก็เลยให้ช่างซ่อม
ครับ
ก็เลยให้ช่างติดเครื่องซ่อมดู
ครับ
ซ่อมอย่างซ่อมแล้วใช่ไหม
กำลังซ่อม
อืม
ตัดออกอีกนิดนึง ตัดออกหน่อยนึง
นี่ เดี๋ยวตัดตัดออกเดี๋ยวไอ้นั่นเนอะ
มันไม่สั้นหรอก
มันมันห่าง
ห่าง
มันไม่สั้นหรอกมันห่าง
ห่างแล้วดี
นู ห่างไม่ดีมันต้องชิดห่างเดี๋ยวกุญแจมันล็อกไม่ถึง
<laughs> นิดนึง ไม่ได้นะ ฉากไม่เท่ากันเลย
โอ้มันอยู่ที่การเชื่อมดิ
อืม
ฉากไม่ได้แต่อยู่ที่การเชื่อม
อืม
เชื่อมฝีมือ
อืม
<laughs> คนเชื่อมฝีมืออ่ะ ฉากห่างไม่เป็นไร
ตัดให้เขาน้อยนึง
อืม
เพื่อขยับด้วยแหละเพื่อ
เออ
อ่า
เออใส่คาถาด้วย แล้วเหล็กนี่ทำไมเอามาลงใกล้เลยจะตัดบ่
ฮะ
เนี่ยเหล็กเนี่ย
ไหน
เนี่ย
อืม
คิดว่าจะตัดแล้วเวลาไป
ไปที่ยกไปคนเหล็กไอ้นั่นดิ
ก็นั่นแหละ ตัดให้มันเสมอรถมา
อืมได้ตู้เชื่อว่าทำหางใหม่เลย
ทำหางแบบไหน
หางค้นเลย
<laughs> แต่ออกตรงนี้เลยเนาะออกตั้งสูงใช่ไหม
ครับ
ออกตั้ง แล้วก็ทำที่ยัน ท้าย แล้วเวลาไปขึ้นแมคโครดิ
ไม่ทำแบบถอดได้เลย
ทำแบบถอดได้
ครับมันต้องออกแบบ
ก็เอาอันนั้นเดี๋ยวเอาแป๊บกลมๆมาใส่ตรงนี้ว่ะ
ครับ
แป๊บกลมๆมาแล้วก็ใส่
ง่ายง่ายครับ <laughs> ถ้าจะทำนะเนี่ย
<laughs>
อืม
ตั้งแต่ ตั้งแต่เขาซื้อตู้เชื่อมมานี่ เหลาไม่ค่อยได้หยุดงานนะ <laughs> เหลาทำงานตลอดเลย
ไม่น่าซื้อมาเลย
โอ้ยเขาซื้อมาแหละดีแล้วเราจะได้มีงานทำ
<laughs>
<laughs> เราจะได้มีงานทำเนาะ
แล้วก็ไปชำแหละนั่นต่ออีก ชำแหละแล้วก็มาประกอบต่อเออ เหล็กนี่ไม่มี
เนาะก็นี่แหละเขาบอกว่า
รีไซเคิล
เขาใช้เหล็กให้เป็นประโยชน์
โอ้ย
นี่ อันเหล็กเหล็ก ใช้เหล็กให้เป็นประโยชน์เหล็กเก่าเหล็กใหม่ เอาเหล็กเก่ามา ใช้ให้มันเป็นประโยชน์
มาเชื่อมยังไงเนาะ
ถามคนเชื่อไม่เป็น
เออ ดูนะ รถก่อน
อืม อ่ะเดี๋ยวจะเจอกันคลิปใหม่ครับ แบบคลิปนี้บ๊ายบายครับผม ก็ มาด
อะไรยังไม่กินข้าวเที่ยงบายบายแล้วเถอะ
ู <laughs> มาดูเหลาครับ มาดูเหลาติดตามเหลาทำตู้เก็บเครื่องไม้เครื่องมือครับ